Dragon and Slayer have appeared.
ขอฟาดหน่อยละกัน ไป ตาย อยากวัดป่ะอยากวัดป่ะน้องอยากวัดป่ะ slow ไปดิ slow ไปดิ skill 2อ่ะเดินไม่ออกดิครับผม อะไรไม่เอาเหรอฮะ ยังไง ยังไงยังไง เอาโดด มาตายเพื่อนเหรอ slow นี่ skill 2 slow ไปครับ มาดิครับมาดิมาดิก็มาดิครับมาดิครับ อะไรช้างเอาเหรอเอาอีกตัวหนึ่งเหรอช้างยังไงช้างยังไงช้างยังไม่มีใครมายังไม่มีใครช่วยอีกยัง เอ้ย เฮ้ย skill 2ไม่ skill 1ไม่อ๋อนี่ล้าง เฮ้ยพี่อยากโดนแช่ป่ะน้องพี่อยากโดนแช่ป่ะน้อง ปาด หวดไปดิหวดไปดิอย่า โอ้เอลโซ
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม ย่อสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม ROV นะทุกคนก็วันนี้นะครับผมเหมือนจะมีการปรับ patch มานะครับผมเป็นฮีโร่ของ Zanis ของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก็ Zanis นะครับผมมีการปรับรูปแบบใหม่เข้ามานะครับผมเพื่อง่ายต่อการเล่นนะครับผมทุกคน มีอะไรบ้างนะครับผมก็อันดับแรกเลยครับผมคือ skill passive นะครับผมนี่ครับผม skill passive แบบใหม่นะครับผมก็ skill ทั้งหมดของ Zanis นะครับผมสามารถยกเลิก CC ได้นะทุกครั้งที่ยกเลิก CC สำเร็จจะได้ buff Enrage นะครับ6วินะครับผมแต่ละขั้นจะเพิ่มพลังโจมตี 15 ถึง 29 นะครับผมในระยะโจมตี 35 หน่วย หากยกเลิก CC แล้วหนักได้รับ 2 ขั้นนะได้แก่ stun นะครับผมแล้วก็ยกแล้วก็ผลักแช่แข็งหากยกเลิก CC ก็เบาได้รับ 1 ขั้นได้แก่ slow กับหรือใบนะครับผมก็คือ CC หนักๆอ่ะก็สามารถยกเลิกได้พวก stun พวกยกพวกผลักอะไรแช่แข็งอะไรพวกนี้นะทุกคน passive ของ Zanis ติดตัวแบบใหม่นะครับผมทุกคน ต่อไปนะครับผมก็ที่มันแบบส่วนแบบเก่านะทุกคน แบบเก่าก็นี่ครับ การสังหารหรือช่วยเหลือทำให้ Zanis ผมได้รับ buff กายภาพ 12 หน่วยนะครับผมเพิ่มฟื้นฟูชีวิตนะครับผม 5% นะครับผมแล้วก็ซ้อนทับกันได้สูงสุด 20 ครั้งนั่นเองนะครับทุกคน ก็เหมือนว่า สังหารหรือช่วยเหลือก็คือเราจะได้กายภาพบวกเพิ่มไปอีก12นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูให้เลือดเราเด้งอีก 5% นะเป็นแบบเก่านะทุกคน ต่อไปเป็นของ Zanis skill 1นะครับผม skill แรกนะครับผมรูปแบบใหม่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skill แบบเก่านะครับผมรูปแบบแรกนะคือเพิ่มความเร็วนะครับผมนี่ครับเพิ่มความเร็วใช่ไหมทุกคน
ระดมพล
เป็น 80% นะครับผม 1.5 วิอีกทั้งการโจมตีธรรมดาทั้ง ถัดไปนะผมจะสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่ศัตรูใกล้เคียงพร้อมกับลดความโจมตีความเร็วศัตรู 50% นะมอง 2.5 วินะทุกคน เมื่อใช้ skill จะลบล้างสถานะผิดปกติที่เขามีทั้งหมดนะทุกคนก็คือ skill แรกนะผมเป็นแบบเก่าก็คือ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยป่าความตาย
ถ้าโจมตีแล้วก็จะลดความเร็วของศัตรูเป็น 50% นะครับผมอยู่ที่ 2.5 วินาทีนะครับผมส่วนแบบใหม่ของเรานะครับผมเพิ่มพลังความเคลื่อนที่นะครับผม3วินะครับผมจากนั้น buff damage เพิ่มการโจมตีถัดไปนะครับผม4วิ สร้างความเสียหายเป็น AOE นะครับผมทุกคน
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
นี่ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนี่ครับผมเพิ่มความเร็ว 60% นะค่อยๆลดลงนะครับผม กดแชร์ก่อนเป็น3วิจากนั้นเพิ่มพลังโจมตีนะครั้งถัดไป4วิสร้างความเสียหายนะครับผม400บวก948นะครับเป็นวงกว้าง ก็ เพิ่มพลังโจมตีด้วยแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับผมเคลื่อนที่เร็วเป็น3วินะครับผม ต่อไป skill เวลไม่ใช่ดิ skill อันที่2นะครับผมพูดผิด skill ที่2ตอนดับแรกมันจะเป็นแบบ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตีเป็นฟาดเป็นวงๆใช่ไหมทุกคน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แบบเก่านะครับผมนี่ครับผมแบบเก่าก็ทำให้ศัตรูรอบๆได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มความเร็วโจมตีให้ตัวเอง 50% นะครับผมเป็นเวลา5วินะครับผมส่วนแบบใหม่นะครับที่เขาปรับมาก็คือ สร้างความ damage นะครับผมกายภาพลดความเร็วศัตรู2วินาทีด้วยนะครับผม ซึ่งหลังจากการใช้ skill นี้นะผมจะเพิ่มความเร็วการโจมตีและลด cooldown ไม่ใช่ดิดูดเลือดนะครับผมดูดเลือดเป็น3วิหากโจมตีไม่โดนศัตรูจะรับเอฟเฟกต์เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับผม
ระดมพล
ก็โจมตีปุ๊บศัตรูก็จะ slow ไป2วินะครับผมพร้อมดูดเลือดไปอีก3วินะทุกคน ต่อไป ultimate นะครับผม skill ultimate นะครับผมฟาดพื้นนะครับผมก็แบบเก่านะครับผมนี่ครับผมสร้าง true damage นะครับผมสร้างความเสียหายเป้าหมายลอยขึ้นเป็น 2.5 0.75 วินะครับผมหลังจากนั้นจะได้ buff การโจมตีปกติเป็น true damage นะลด damage ที่รับ 20% นะครับผมเป็นเวลา 5 วิ ส่วน แบบใหม่นะครับผมก็โจมตีเป้าหมายที่กำหนดนะพร้อมทำให้ลอยขึ้น แต่ละฮีโร่ ที่โดนโจมตีนะครับผมจะทำให้เกิดรับ buff นะครับผมเอเลส หนึ่งครั้งนะผมเป็น true damage นะผมพร้อมลดความเร็วศัตรู 50% นะครับผม3วิหลังจากนั้นเพิ่ม buff การโจมตี 5 วิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ให้ตีเป็น true damage ต่อ max HP นะครับผมเลือดสูงสุดของศัตรูนะครับสูงสุดก็คือ120หน่วยหากเป็น monster ป่านะครับผม ก็คือง่ายๆคือ ulti ก็คือ พร้อมทำให้ยกลอยก็คือ ulti ปุ๊บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาดยกลอย แล้วก็เป็น true damage ด้วยนะผมลดความเร็วของศัตรูอีก50เป็น3วินะผมก็คือ slow นั่นเองว่าง่ายๆนะผม หลังจากได้ buff การโจมตีก็เป็น5วิเพิ่ม true damage อีกจากเริ่มเต็มๆก็เพิ่มอีกนะครับทุกคนอะไรประมาณนั้น
แยกส่วนไปซะ
เดี๋ยวผมปล่อย bot ให้ดูก่อน ไม่ใช่อมตะสินี่ไม่ใช่ creep ไม่เอา creep แล้วกันนะครับผม AI โอเค นี่ล้างเห็นไหมครับผมปิดก่อน ทำไมเลือดหายอ่ะแล้วกลับไปไหนแล้วเทน นี่เห็นไหมครับผม skill แรกล้างเลย ของจริงเทนถ่ายผมไม่ได้นะ นี่กดหนึ่งล้างออกได้เลยครับผมทุกคน ตาย
แล้วสินะ
เดี๋ยวผมเอาเป็น skill แบบไม่ลด cooldown แล้วกันนะผมทำให้สาธิตดูอีกรอบหนึ่งเทนมาเพื่อนถ่ายมา โอ้ลืมกดขอใหม่ ได้ปะล่ะ ล้างเห็นไหม ล้างรัวๆล้างรัวๆ กด skill หนึ่งล้างได้รัวๆครับผมพอตรงพอตัน ถ่ายอีกแล้วกู อะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวอมตะเลย ส่วน skill 2นะครับผมเพิ่มพลังโจมลดความเร็วศัตรูด้วยนะครับผม skill 2รอก่อน นี่ slow ไปดินี่ล้างไปดินี่ slow เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นว่าเห็น slow ปะ ล้าง นี่กด2กด1แล้วกด2 slow เห็นไหม slow ตึงๆ slow ไปดิ slow ไปดิ ฮะ
ส่วนไปซะ
ง่ายๆเลยครับผม Zanis ของเราแบบใหม่เข้าใจง่ายกว่าเดิมด้วยเล่นง่ายด้วยนะทุกคนไม่ยากนะครับผม ulti ยกลอยลอยจริงล้างครับ นี่ฟาดไปฟาดฟาดนี่ ฮะอันนี้เป็นแบบ <laughs> skill แบบรีตลอดนะทุกคนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับผมทุกคนก็อย่าไปเจอกันในตัวเกมกันดีกว่าพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปครับ ครับผมเรามา
เกมนี้รวยแน่
รีวิว Zanis แบบใหม่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
skill หนึ่ง Zanis ก็ ล้างนะล้างสถานะฝั่งนู้นเอาติ๋วเซียนมา ล้างได้แน่นอนนะผมบอกเลยชิวๆนะครับผมเกมนี้ อันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันอะไรครับเนี่ย แล้วอีลินทำไมอีลิน ทำไมอยู่เมดไอ้ไม่อยู่ไหนวะในกลางวะเนี่ย ขออนุญาตฟาร์มบูก่อนสักครู่แล้วกันนะครับผม รูปป้ายคิว มันอ๋อมันน่าจะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สังหาร skill นี้สังหาร
Zanis เราจะฟาดแบบรัวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมก่อนนะแป๊บนึงนะกาฟิลขอเกมจบก่อน เดี๋ยวพี่อ่านพิมพ์มา แล้วเลนล่างอะโดนเหมือนจะโดนหรือเปล่าหรือยังไง
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
มันเดินทั่วเฮ้ยจะตายจิ๋วเซียนจะตาย สวัสดีครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยนี่ไอ้นี่ฟิก เฮ้ยเอาดิโอ้โหไม่โดนด้วยโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่โดน จบแล้ว หิวจัด ตายตายตาย โอ้ จบแล้ว
Enemy triple kill.
ทำไมสลิมปลาไม่โดนมันนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ตายคีร่าตาย
An ally has been defeated.
สวยดิ สวยครับ
An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ขอฟาร์มหน่อยละกัน
You have defeated
หลายรอบแล้วดิเซียนหลายรอบแล้ว
ไม่มีใครหยุดข้าได้
มาแล้วครับผมอะ อัปตีเรามาแล้ว
ตามข้ามาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับผมครับ เดี๋ยว ตอนนี้เหมือนจะ2 นาทีแล้วใช่ปะ อังกอร์ได้นะอังกอร์ได้ดิเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
โจมตี Abyssal Dragon
มา อะไรอะไรเอา สวย ดึงสวยดึงสวยโอ้แล้วโอ้เอลสูยิงเฉย
Have been defeated. Onslaught.
อีลินมัน ก็แรงอยู่นะผมว่านะ ดึงมาแก๊กดึงมาน้องชาย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ไม่ดึงว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ต้องฟาร์มก่อนนะเพราะว่าไม่ฟาร์มไม่ได้นะซานิส เฮ้ยนี่มันทะลึ่งทะลึ่งบ้อง
ไม่มีใครหยุด
ทะลึ่งบ้องเหรอฮะทะลึ่งบ้องโอ้โหไอ้นี่
เจ๋งแจ๋ว
แล้วบูไปไหนมานะโอ้ ไม่ให้เลยว่ะ
ระดมพล
ไม่มีบูเล่นละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่างไม่น่าไหวแน่เลยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซานิสไม่มีบูเล่นผมว่าเล่นไม่ออกนะ ควรมีบูไว้ดีกว่า
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เอาล่ะติวเซียนได้เวลาตายของเจ้าแล้ว
An ally has been defeated.
ไป ตาย
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เอาล่ะมังกรเสร็จเรา ยังไม่ได้กดล้าง skill หนึ่งโชว์ทุกคนเลย skill หนึ่งอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคสวยครับ ผมรอบูผมยังไม่เกิดเลยอะอยากได้บูมากเลยตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บูหมดแล้ววะ ขอบูก่อนแป๊บนึงขออนุญาตบูไม่ใช่ดิเลสก่อน
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
น่าจะเกิดแล้วป่ะบูผมอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วเมื่อไหร่โอเคบูเกิดแล้ว
An enemy has been defeated.
แรงนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยปรับมาแผ่นนี้ซานิถือว่าแรงนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ออกของพื้นๆเลยแล้วกัน
Bloodbath. Double kill.
มา ไหนมาสักยกดิมาหรอกมาดิมาดิอยากวัดป่ะ
มังกรจู่โจม
อยากวัดป่ะ อยากวัดป่ะน้องอยากวัดป่ะ slow ไปดิ slow ไปดิ skill 2อ่ะเดินไม่ออกดิครับผม สบายครับป้อมนี้ของเรา
แยกส่วนไปซะ
ปาดไปก่อนนะป้อมก่อนนี้ขอเอาป้อมก่อนแล้วกัน
ระดมพล
ตีหัวเข้าไปหัวเข้าไป
Your team has destroyed a tower.
เขาบอกว่า skill หนึ่งมันแช่แข็ง แล้วมันล้างได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยว
ไม่มีใครหยุดข้าได้
อะไรไม่เอาเหรอฮะ ยังไง ยังไงยังไง เอาโดด มาตายเพื่อนเหรอ slow นี่ skill 2 slow ไปครับ มาดิครับมาดิมาดิก็มาดิครับมาดิครับ อะไรช้างเอาเหรอเอาอีกตัวหนึ่งเหรอช้างยังไงช้างยังไงช้างยังไม่มีใครมายังไม่มีคำช่วยอีกยัง เอ้ย เฮ้ย skill 2ไม่ skill 1ไม่อ๋อนี่ล้าง เฮ้ยพี่อยากโดนแช่ป่ะน้องพี่อยากโดนแช่ป่ะน้อง ปาด หวดไปดิหวดไปดิอย่า โอ้เอลโซ เอลโซ มายุ่งอะไรด้วยวะน่ะ skill 1ถือว่าล้างได้ดีนะครับผมล้างแช่แข็งได้ เหมือนเป็นล้างในตัวว่าง่ายเลย เดี๋ยวผมออกนี่ damage ดิดาบแดงนี่
Ally has been defeated.
เฮ้ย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  ผมฆ่าได้พวกคุณจะโยนอย่างนี้ไม่ได้นะ ติ๋วเซียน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  ขอบูก่อนละกัน ขอบูก่อนละกัน เดี๋ยว
ตามข้ามาเลย
เอา ว่าผม เดี๋ยว ว่าผมเอา
An ally has been
ป้อมเลน
Dark
defeated.
Dark ของเราถูกโจมตี
ดีปะ เอา Dark ดัน ไปโยไปโยน้อง
ระดมพล
An enemy has been defeated.
ไปซะมังกรจู่โจม
นี่อ้าว หยอดพันนี้ไปหนึ่งที
Defeated
โดนสวย
Legendary.
ไปแช่ทีว่ะแช่ทีว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่แช่เลยไม่แช่เลยไม่ทำอะไรเลย เกมนี้ง่ายตึกจัดเลยนะทุกคน ขโมยครับผมบูเขาก็เหมือนบูเรา กฎของผม ฟาดไม่เลี้ยงอ่ะบอกเลยฟาดไม่เลี้ยงผมอ่ะ ไอ้นี่มันยิงผมสองรอบแล้ว มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงอูสู้มันเป็นยังไง ยิงผมอยู่นั่นแหละ สวยดิ ดึงสวยนะ อ้าว ยิ้มหมดยิ้มหมดน้องยิ้มหมดน้องล่างได้ล่างได้ล่างได้ แล้วครับผมเจอเวลาดับแดงเราแล้ว ผมว่า ดับแดงสักรอบก็ได้นะ ถ้าสองดับแดงมันจะเกิดอะไรขึ้นจัดไปดิ เฮ้ยอยากโดนน่ะอยากโดนแช่อะ
Destroyed a tower.
จะไม่ถอยกลับ
ไอ้นี่งอนงอนงอนแล้ว อ้าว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 หาย ไหนติ๋วเซียนไปไหนเนี่ย นี่ล้างอะ ไม่โดนอะไรทั้งนั้นอะมา ไม่โดนอะไรทั้งนั้นอะ เฮ้ยแล้วเขาดึงไปไหนน่ะโอ้โห ดึงแม่นเกิน
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เฮ้ยเอาติ๋วเซียนก่อนได้ปะ มันว่ะ หมันเอลสูด้วยหมันเอลสูติ๋วเซียนเอาหมดไม่สนลูกใคร เรียบร้อย เล่นมันจัด Zanis มันเกิน เพราะผมว่าผมแบกได้แล้วนะสบาย Zanis อะไรประมาณนี้ทุกคน MVP ปะเนี่ย ผมได้ MVP ปะเนี่ย ไม่ได้ไลฮอนไม่ได้ MVP เป็นไปได้อย่างไร จะได้
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.